กลับเข้าสู่งานเสวนา Vision for Success กันต่อค่ะ ช่วงนี้คุณหมอมั่นอุดมพาณิชย์รอเราอยู่แล้วกับผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Giffarine Supiderm Lines ไปรับชมกันต่อได้เลยค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเป็นโรคปอด เหตุเกิดจากสูบบุหรี่เพราะฉะนั้นผู้ชายสูบบุหรี่มากกว่าผู้หญิงใช่ไหม นั่นคือผู้ชายทำร้ายตัวเองใช่ไหมครับ แต่ว่าอวัยวะที่มันเกิดขึ้นเฉพาะอวัยวะชายก็คือต่อมลูกหมาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เองแต่ที่มันเกิดขึ้นในอวัยวะเฉพาะสตรี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบากใช่ไหม แล้วยังมีโอกาสเป็นมะเร็งอวัยวะสตรีอีกตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว แต่ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าหมอจะมีคำตอบบอกว่าการเกิดโรคมะเร็งในผู้หญิงปัจจุบันนี้เนี่ยก็เพราะว่า สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงไป การอักเสบเพิ่มสารอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้น อ้วนขึ้น กินอาหารขัดสีมากไป กินใยอาหารน้อยไป นะครับกินสมุนไพรน้อยเกิน สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเหตุให้เกิดอัตราของการเกิดมะเร็งเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมเมื่อก่อนนี้เนี่ยนะครับมะเร็งปากมดลูกแซงเป็นอันดับหนึ่งแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมะเร็งเต้านม สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟังแล้วน่ากลัวมากๆสาเหตุก็เพราะว่าสิ่งแวดล้อมไม่สมดุล มันจะมีคำตอบที่จะทำให้เรา ทำให้ สภาพแวดล้อมมันกลับมาดีขึ้น แล้วก็เซลล์ของเราอวัยวะของเราสามารถทนต่อสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายได้โดยไม่เป็นโรคมะเร็งไม่เป็นโรคหัวใจไม่เป็นเบาหวานได้ นะครับต้องลองฟังต่อไปนะครับแล้วเราก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ย ไปโทรศัพท์ บริการหนึ่งศูนย์หนึ่งได้ไหม บอกเขาเลยว่าถ้าเขาเป็นโรคมะเร็งอยู่เรามีคำตอบในการที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นมีโอกาสหายจากโรคมะเร็งมากขึ้นโดยผลิตภัณฑ์ของเราบอกเขาได้ไหมครับ แล้วบริการเขาได้ไหม ด้วยหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหมครับง่ายขึ้นไหมง่ายขึ้นไหม เห็นไหมครับนี่คือนวัตกรรมที่ยังไม่มีใครมีนอกจาก Giffarine เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นปรบมือในหลังให้คุณหมอต้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเราเรียนรู้เรื่องของ สมดุลนิดหนึ่งแล้วกันครับสมดุลที่เลวร้ายประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งกินอาหารผิดส่วนครับ ทั้งปริมาณกินมากไปอ้วนไหม กินไขมันผิด กินโอเมก้าหกมากไป กินไขมันอิ่มตัวมากเกินนะครับกิน น้ำตาลกินแป้งขัดสีนะครับที่หวานหวานนุ่มๆนะครับนั่นก็คือนะแล้วก็ได้สารพฤกษเคมีน้อยกว่าปกติอันต่อมา ความเครียด นะครับ ได้รับสารพิษจากเชื้อโรคสารพิษจากอากาศไอเสียรถยนต์ กระบวนการอักเสบจากการกินอาหารผิดส่วนอนุมูลอิสระต่างๆพวกเราครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นทุกวินาที แล้วก็บั่นทอน คุณภาพ ชีวิตของเราแล้วก็เกิดโรคตามมาอันต่อมาครับอันที่สองเซลล์ตายอันที่สามเซลล์กลายพันธุ์เป็นมะเร็ง นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงเกิดโรคมะเร็งเยอะขึ้นนั้นก็ขอให้พวกเราเนี่ยลองนำเอาข้อมูลเหล่านี้ นะครับไปสร้างประโยชน์ให้ตัวเองก่อน สร้างประโยชน์ให้ตัวเองก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยนำเสนอ นะครับให้กับเพื่อนบ้านให้กับผู้ใกล้ชิดรวมทั้งเพื่อนๆที่อยู่ไกลผ่านหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับนี่คือคำตอบว่าเราจะนำสื่อสารความปรารถนาดีและสิ่งดีๆของกิฟฟารีนไปให้คนไทยทั้งประเทศครับสวัสดีครับ
ต่อด้วยการบรรยายจากคุณวิเชียรวงศ์สุรไพฑูรย์กับสุดยอดคอลลาเจนตัวใหม่ของ Giffarine ค่ะ
เราคงเคยได้ยินข่าวนะครับว่าเออทานหอยนางรมโดยเฉพาะหอยนางรมตัวใหญ่ๆหอยนางรมสุราษฎร์ทานแล้วจะเพิ่มสมรรถนะทางทางทางเพศถูกไหมครับนะครับเคยได้ยินไหมครับ ได้ยินเหมือนกับที่ผมได้ยินไหมครับ นะครับเขามีงานวิจัยไปค้นคว้าดูเลยว่าเอาเนื้อสัตว์นะครับมาหนึ่งร้อยกรัมไปตรวจดูแล้วเจอสังกะสีอยู่แค่ประมาณ เจ็ดแปด มิลลิกรัมเท่านั้นไข่แดงก็ แปดเก้า มิลลิกรัมตับก็ สิบเอ็ด สิบสอง มิลลิกรัมแต่ถ้าเกิดไปหอยนางรมเมื่อไหร่ในหนึ่งร้อยกรัมนะครับหรือหนึ่งขีดหนึ่งร้อยกรัมจะมีจะมีสังกะสีอยู่ถึงเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัม ฉะนั้นขวดเนี้ยนะครับต้องบอกว่าขวดนี้ขอโทษนะครับขวดเนี้ยจะเห็นว่า จะเขียนไว้เลยนะครับว่ามีสังกะสีอยู่ที่หกมิลลิกรัมคือเราใส่เต็มที่ตามอย.อนุญาตให้ใส่นะครับซึ่งคำนวณกลับมาแล้วจะได้เท่ากับหอยนางรมตัวขนาดอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งตัว L-อาร์จินีนนะครับกับ L-ออร์นิทีน L-อาร์จินีนขอเจาะลึกนิดนึงนะครับเพื่อให้พี่น้องสามารถเชื่อมั่นและนำไปพูดต่อได้ผมจะพูดอย่างง่ายๆ L-อาร์จินีนมีตัว A อยู่ตัว A นำหน้า A ลักษณะเหมือนแหลมๆเหมือนเป็นหอกมันจะเข้าไปทะลุทะลวงไขมันประเภทที่ไม่ดีทั้งหลายนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะไปทะลุทะลวงทำให้เส้นเลือดเนี่ยนะครับ ตัว แอล ดี แอล น้อยลง ไขมันไม่ดีน้อยลงเพิ่ม เอช ดี แอล ให้มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญตัวที่สองนะครับคือ L-ornithine L-ornithine จะเห็นเป็นตัว O ตัว O หมายถึงเส้นเลือดตัวนี้นะครับจะมีการขยายตัวนะครับเมื่อขยายตัวหมายถึงว่ายุบหนอพองหนอนึกภาพออกไหมครับหมายถึงเส้นเลือดนี้สามารถขยายได้หดได้ ตามใจปรารถนาฉะนั้นเมื่อสองตัวนี้มาผสมกันลงไปนะครับจะทำให้เกิดสมรรถนะ ทางเพศอย่างเข้มแข็ง
ปิดท้ายการบรรยายในวันนี้จากนักธุรกิจที่มากไปด้วยความสามารถ คุณสมพรหลาซิล ผู้บริหารระดับ Paradise ค่ะ
การมองเนี่ยเขาบอกว่ามองเกินกว่าสายตาเห็นคือผมมองเนี่ยสายตาผมเห็นแค่ ผนังอะ แต่เขาบอกให้มองผ่านผนังเลย มองวิสัยทัศน์คือมองธุรกิจต้องมองยาวๆมองความมั่นคงทีนี้นะครับผม มา Giffarine นะครับผมมาเริ่มต้นใหม่เหมือนกันหลายๆท่านในห้องนี้เริ่มต้นใหม่เลยนะครับ ถามว่าผมลุยจริงๆเนี่ย ผมสมัครนี่สมัคร ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมใช้เวลานะครับสตาร์ทเต็มที่ผมลุยเต็มที่ผมทุ่มเทเต็มที่ เพราะผมมองเห็นโอกาสสิ่งที่ชอบนะครับผมชอบแผนธุรกิจ ชอบทุกอย่างอ่ะตอนเปิดใจแล้วเนี่ยเห็นอะไรโอ้โหผมตื่นเต้นนะครับผมบอกพี่เอ๋อย่างนี้ผมสู้ใจขาดเลยพี่ เมื่อก่อนผมไม่รู้ครับ unilevel คืออะไร แผนยูนิเป็นยังไงผมไม่รู้ผมปิดกั้นโอกาสตั้งนาน ผมยังเสียดายเลยครับว่าโอ้โห เราไปอยู่ในมาทำไมเรา ไม่ทำ Giffarine ตั้งสมัยพร้อมพร้อมพี่เอ๋ ระหว่างที่ผมนะครับชีวิตผมขึ้นขึ้นดอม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 ขึ้นขึ้นนะครับนะครับนี่คือถามว่าคอมมิชชั่นนะครับหรือว่าเงินปันผลเนี่ยถ้ารวม ถ้าพาราไดซ์จะมีเรื่องของเงินเดือนแล้วใช่ไหมครับ unilevel เพิ่มแล้วรวมๆแล้วเดือนนี้นะครับคำนวณรายได้รวมๆเนี่ยหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบหกบาทครับหกสิบเก้าบาทนะครับไม่ใช่การ เอาตบมือนะนะครับโอ้โหนะครับตื่นเต้นอยู่คนเดียวนะครับ นี่คือนี่คือสิ่งที่ได้รับ นั่นหมายว่าผมกำลังจะชี้ให้เห็นว่าผมไม่ได้มาโอ้มาอวดนะครับผมเริ่มต้นใหม่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับท่าน เริ่มต้นเหมือนกัน แต่ผมทำจริง ผมเห็นทุกท่านนะครับที่เข้ามาเนี่ยดีกว่าผมด้วยซ้ำเก่งกว่าผมด้วยซ้ำ แต่ทำจริงหรือเปล่าแต่ผมเป็นคนทำจริง ผมลุยเต็มที่ ผมทำ Giffarine แบบไม่มีวันหยุด วันหยุดของผมก็คือวันทำงาน งานกับ เงินเงินกับงานงานกับเงินมันจะไปคู่กัน การทำงานคือการเที่ยวครับผมมองว่า Giffarine คือเที่ยววันนี้ผมมาเที่ยวผมมาเที่ยวเชียงใหม่ นี่คืองานของผม ผมมีความสุขครับผมถึงมองว่า Giffarine ผมทำแบบไม่มีวันหยุด ประมาณที่ว่านะครับคุณละมุนก็หายใจเข้าเป็นกิฟผมก็หายใจเข้าเป็นกิฟนะครับก็คือ Giffarine นะครับคือสายเลือดของเรา Giffarine ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเอาตบมืออีกครั้งหนึ่งสิครับ ผมได้แชมป์โกสตาร์นะครับด้วยเงินสดหนึ่งแสนบาทครับตบมืออีกครั้งหนึ่งสิครับ แล้วก็แชมป์จูปิเตอร์อีกหนึ่งแสนนี่นะครับตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ แชมป์เจ็ดแสนวีนัสนะครับตบมืออีกครั้งหนึ่งสิครับ ผมไปเที่ยวครั้งแรกไปเที่ยวสิงคโปร์ไปเที่ยวครั้งที่สองนะครับ ไปเที่ยวที่ ฮ่องกง เนี่ยท่องเที่ยวนะครับนี่เขาท่องเที่ยวกับ Giffarine ผมก็ลุยงานพื้นฐานต่อเนื่องผมใช้หลักทำงาน แบบลุยแบบต่อเนื่องก็คือหลักทำงานผมคือสี่รอเรือบอกหนึ่งพอพาน ผมผมทำแบบนี้ครับ สี่รอคืออะไร ก้าวแรกที่ผมเข้ามาผมต้องเรียนสินค้าให้เก่ง รอเรียนที่สองคือเรียนรู้แผนการตลาดให้เก่งรอเรียนที่สามการชวนคนให้เก่ง รอที่สี่ชวนมาแล้วลองติดตามคนให้เก่ง ผมทำอยู่แบบนี้ซ้ำๆตัวหนึ่งพอก็คือพบปะคนที่สำเร็จ นะครับหรือประชุม ผมตัดสินใจลุยนะครับผมลุยแบบเจ้าของอ่ะ ผมทุ่มเทครับ ผมลุยงานพื้นฐาน ผมออกไปชวนคนสาธิตสินค้าเขียนแผนต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเขาบอกว่าถึงลำบากอย่างไรเนี่ยใจก็ต้องสู้เพราะรู้อยู่อนาคตต้องสดใส ไม่ต้องรอชาติหน้าช้าเกินไป หากมั่นใจวันนี้มี Giffarine ไว้พบกันที่ตำแหน่ง Diamond ครับสวัสดีครับ
หลังจบงานในครั้งนี้ นักธุรกิจของเราเขาประทับใจอะไรกันบ้าง มาฟังกันดูค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะกัลยาสองศรีโยค่ะจากศูนย์ธุรกิจพะเยาค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ประทับใจทุกอย่างนะคะตั้งแต่ ความความห่วงใยของคุณหมอนะคะแล้วก็ ความมีไฟนะคะของคุณสมพรลาซิลแล้วก็ของดร โอภาสนะคะโอท่านได้ให้แนวคิดในการทำงานเราเยอะแยะมากนะคะแล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ค่ะวันนี้นะคะทำให้เรามั่นใจในการที่จะขยายงานเพิ่มมากขึ้นค่ะและเราจะสู้เพื่อ Giffarine ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันหาไทยวันที่โนชัยนะคะ มาจากศูนย์ Giffarine เชียงรายค่ะ ประทับใจพวกคอลลาเจนนะคะเพราะว่าแถวที่บ้านนะคะ เพราะว่ามีมีที่ว่าที่ขายทุกวันนี้ก็คือคอลลาเจนตัวนี้นะคะ กับไอตัวไอปัญจภูตาค่ะ ปัญจภูตานี่ก็สุดยอดมากเลยค่ะ เพราะว่าในวัยทำงานนะคะ เราต้องกินนะคะ แล้วบำรุงร่างกาย แล้วคุณแม่ที่บ้านก็ทานด้วยค่ะ แล้วครอบครัวนี้จะทานเป็นประจำเลยค่ะ
ประทับใจมากค่ะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดของคุณหมอ แล้วก็ของอาจารย์ของอาคุณหมอมั่นในเรื่องอาหารนะคะอาหารเสริมหรือว่า ปัญจภูตะนะคะว่าฉันก็ขยายงานอยู่ อยากจะให้มีงานแบบนี้บ่อยๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทิตาภาการคณีนะคะผู้นำจากลำพูนค่ะ วันนี้มาประทับใจมากแล้วก็มีความรู้มากขึ้นแล้วก็สนุกค่ะ ทีมงานทุกคนที่มาด้วยก็มีความสุขค่ะวันนี้ค่ะ
สำหรับใครที่พลาดงาน Vision for Success ในปีนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ ทาง Giffarine Channel ได้บันทึกเทปเสวนาและการบรรยายของวิทยากรคนพิเศษทุกท่านไว้ ซึ่งเราจะนำมาออกอากาศแบบ Full Version ในรายการถอดรหัสความสำเร็จ ซึ่งคุณผู้ชมคอยชมกันได้ทาง Giffarine Channel ที่นี่ที่เดียวนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว รายการ Hello Gift ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ